กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะครับ อ่ะครับมาพบมาเจอกันครับช่วงแรงๆนะครับมื้อนี้ยี่สิบเก้านะครับมื้อนี้นะครับถือว่าเข้าโค้งสุดท้ายกันแล้ว เรื่องของตัวเลขแนวทางครับหนึ่งกันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะครับวันนี้นะครับสัญจรนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ อ่ะสัญจรกะบ่ว่ากันนะครับ เอฟ ซี อ่าคนจะโศกจะมันเฮ็ดจังได้กับมันนะครับ เอฟ ซี เอาจังได้ก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ โศกๆมันๆร่ำรวยกับตัวเลขแนวทางนะครับอ่าหนึ่งกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกัน อ่าครับมาในคลิปนี้คือแอดวิไลนะครับได้ปรับมุมกล่องใส่ นะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนั่นคือ จะมาสรุปนะครับตัวเลขแนวทางนะครับของเซียนโนนสาวเอนะครับ อ่าสคริปต์ที่คุณพ่อคุณแม่เห็นอยู่หันเป็นงวด ที่ผ่านมาครับก็คือ สิบหก สิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเบิ่งให้ดี อ่าเซียนโนนสาวเอครับวิ่งมาที่ห้ากับแปด นะครับสุดจับคู่นะครับ อ่าแนวทางบนล่างนะครับปรากฏว่าสองแปดตรงๆนะครับ เอฟ ซี สองแปดตรงๆอ่าลงล่างนะครับอ่าแนวทาง ครับเซียนโนนสาวเอ ครับมือนี้ จะมาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับหลังจากเขาปล่อยตองงวดไปแล้ว ครับนี่คือเป็นชุดเต็ม นะครับนี่เป็นชุดเต็ม นะครับที่เอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับเป็นชุดเต็ม เอา คุณพ่อคุณแม่นะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับก่อนจะมาเบิ่งตัวเน้นย้ำของเซียนโนนสาวเอนะครับก็ขอกำลังแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับนี่เป็นคลิปที่แอดวิไลนะครับได้ปล่อยต่องวดไปนะครับเซียนโนนสาวเอหนึ่งกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแอดวิไลกันได้บอกอยู่แล้วว่า คลิปต่องวดเพิ่นปล่อยเป็นชุดเต็มมานะครับก็คือมีเก้าชุดนะครับวิ่งเก้ากับแปดแนวทางเป็นบนล่างเหมือนเดิมนะครับอ่าเป็นบนล่าง กับแนวทางนะครับจับคู่ออกมานะครับเพิ่นจับคู่มาให้เก้าชุด ก็คือเป็นชุดเต็มแล้วก็บอก เอฟ ซี แล้วว่าการปล่อยชุดเต็ม เพื่อให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้มีตัวเลือกนะครับเพื่อ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ตัดแม่นตัดเก่ง นะครับ ขออภัยนะครับ <coughs> จากวิไลมีอาการเจ็บคอนะครับ อาครับมีนะครับชุดจับคู่ของเพิ่นกะมีหก เก้า สาม สอง หก เจ็ดนะครับทวนให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังอีกรอบหนึ่งได้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง นะครับ เก้า ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ห้า เก้า สอง เก้า เก้า สามมีเก้าชุดทั้งเบิดนะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งตัวเน้นย้ำว่าเพิ่นจะเน้นย้ำให้ตัวใดนะครับ มาเบิ่งนำกันกับเซียนโนนสาวเอ อ่าเดี๋ยวทางเอฟได้จะหา เพราะว่าเพิ่นส่งมาแล้วนะครับตัวเน้นย้ำนะครับเซียนโนนสาวเอ อ่าครับงวดนี้นะครับ เลขวิ่งเก้ากับแปดนี่ อ่าเพิ่นบ่เด่นตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพิ่นว่ามักทอกัน แต่ว่าตัวเน้นย้ำจากเก้าคู่ เน้นย้ำ มาสี่คู่นะครับ เอฟ ซี อ่าคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งกันสี่คู่นี่ จะเป็นตัวใดแน่นะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลอันนี้ของเก่านะครับเอามาให้เบิ่งสองแปดตรงๆงวดที่ผ่านมานะครับอ่าเซียนนนสาวเอนะครับสิบหกสิงหาคมอ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สคริปต์เก่าสคริปต์เดิมเอามาให้เบิ่งกันมาเปรียบเทียบให้เบิ่ง อ่ามีบางท่าน เอฟ ซี บางท่านนะครับว่า แอดวิไลบอกของเก่ามาให้เบิ่ง อ่าครับเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับเบิ่งคลิปให้จบอืมถ้าสำนักใด นะครับเพิ่นเขาเพิ่นแตกแล้วก็ถ้าเพิ่นส่ง อ่าของเก่ามาให้แอดวิไลก็เอานำมาเปรียบเทียบตลอดนะครับเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับ เอาครับเข้ามาเบิ่งตัวสรุปของเพิ่นนะครับเซียนโนนสาวเอสี่คู่นะครับ จะเป็นตัวใดนะครับ อ่าเริ่มจากคู่แรกก่อนนะครับ เริ่มจากคู่แรกครับก็คือ แปดเก้า อ่าบ่แน่นะครับเด็กวิ่งอาจจะกอดข้อกันมากนะครับ แปดเก้าคู่ที่สองครับ สองเก้าใกล้ๆกันเลยนะครับ เอฟ ซี อ่าสองเก้า คู่ที่สามครับ สามสองครับ อืม อ่ะอันนี้บ่เกี่ยวกับเหล็กวิ่งนะครับ เอฟ ซี บ่แน่บ่นอน มาได้นะครับ ต่อไปครับ คู่สุดท้ายครับ เพิ่นเน้นย้ำมาสี่คู่นะครับหกแปด เอาสรุปง่ายๆนะครับ เอฟ ซี อ่าติดแปดติดเก้า ติดแปดติดเก้านี่จะมีอยู่แค่สามคู่ ติดเหล็กวิ่งนะครับจะมีแปดเก้า หกแปดแล้วก็สองเก้า สามสอง มาแบบใดเอา น่าคิดคือกันนะครับบ่แน่บ่นอนครับเพราะว่าสัญจร อีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ เอาครับมื้อนี้แอดวิไลนำสรุปมาให้แล้วนะครับ เซียนโนนสาวเอนะครับฝากแชร์ออกไปนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับสรุปแล้วนะครับ อ่าสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แล้ว ครับสำหรับเซียนโนนสาวเอนะครับ งวดที่ผ่านมาสองแปดตรงๆครับมักชอบแคปหน้าจอไว้นะครับพิจารณาครับฝากตอนกันอ่ะแนวทาง เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเช็คอีกรอบหนึ่งว่ายังสำนักใดแน่ ที่ยังบ่สรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไล จะสรุปให้เบิดนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่าครับหลังจากคลิปนี้เซียนโนนสาวเอ ผ่านไปนะครับ อ่าที่เขาคิวอยู่นี่ก็จะเป็นเจสวนยางนะครับ ที่จะแอดวิไลจะสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน หนึ่งกันยายนนะครับ เจสวนยางนะครับ จะสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเอาครับแคปหน้าจอกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สี่คู่ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ มีสามสอง แปดเก้า หกแปด สองเก้านะครับ สี่คู่แขนแขนนะครับเซียนโนนสาวเอย้ำว่าเป็นบทล่างนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี เอาครับสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากไล่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไป ให้โชคให้หมานกับแนวทางตัวเลขเซียนโนนสาวเอหนึ่งกันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีเฮกัน ทั่วช่องเลยครับ สวัสดีครับ